คนที่ฆ่าสัตว์ผลของกรรมคืออายุสั้น ทำมากทำบ่อยนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยนี่เรียกว่าผลของกรรมคุณทำอย่างนี้จะได้รับผลอันนี้ ผลของกรรมแบบนี้พุทธเจ้าไม่ให้เข้าไปคิด เป็นวิบากของกรรมวิบากของกรรมเนี่ยแบ่งเป็นสองระดับ ระดับของการกระทำพุทธเจ้าบอกอย่าคิดเป็นหนึ่งในอจินไตย ตถาคตเท่านั้นที่ทราบ นอกนั้นไม่มีใครทราบ ดังนั้นใครที่เที่ยวพยากรณ์ว่าเนี่ยคนนี้ไปทำกรรมเพราะเหตุนั้นมาเนี่ยไม่จริง พุทธเจ้าเท่านั้นที่ทราบจริง ที่เหลืออนิจจังหมด ดังนั้นวิบากสิ่งที่เป็นอจินไตยสี่อย่างหนึ่ง วิสัยของพระพุทธเจ้า วิบากของกรรม นะ วิสัยของพระเจ้าวิสัยของผู้ได้ฌานวิบากของกรรมเรื่องของโลก สี่เรื่องนี้ไม่ควรคิด มีส่วนแห่งความวิปลาสใคร